ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นในโลกนินจายุคใหม่ หลังมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่สิ้นสุดลง แต่ละหมู่บ้านก็มีการแลกเปลี่ยนวิทยาการกัน เทคโนโลยีที่เคยถูกเก็บงำไว้เป็นความลับ ก็ได้ถูกเปิดเผยแก่ประชาชนทั่วไป จนเกิดเป็นความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยในโลกนินจา อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ในหมู่บ้านโคโนฮะ ถูกคิดค้นและวิจัยพัฒนาโดยหน่วยนินจาวิทยาศาสตร์ของโคโนฮะเอง ซึ่งนำโดย ดอกเตอร์คาตาสึเกะโทโนะ อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์นั้น เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในโลกของนินจายุคใหม่ โดยอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ สามารถแบ่งออกได้ สี่ ประเภทคร่าวๆดังนี้ หนึ่ง ประเภทคอนเดนเซอร์ ประเภทนี้เป็นระบบที่อาศัยจักระคอนเดนเซอร์ในการชาร์จจักระที่จำเป็นในการใช้วิชา เพื่อโหลดวิชาผนึกเก็บไว้ในม้วนคาถาขนาดเล็ก ให้นำมาใช้งานได้ในภายหลัง ขอเพียงรู้วิธีใช้เครื่อง ต่อให้ไม่มีจักระหรือใช้วิชานั้นไม่เป็น ก็ยังสามารถใช้วิชานินจานั้นๆได้ แต่ความจุของคอนเดนเซอร์มีจำกัด วิชาที่ใช้ได้จึงมีข้อจำกัดไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ปลอกข้อมือนินจาที่บรูโตะใช้โกงในการสอบจูนิน ก็มีการเก็บผนึกวิชานินจา แล้วนำกลับมาใช้ได้ในภายหลัง สอง ประเภทไบโอนิก ประเภทนี้เป็นการประสานไปในทางชีววิทยา อย่างแขนขาหรืออวัยวะที่ใช้ในการต่ออายุไข ยกตัวอย่างเช่น แขนเทียมของนารูโตะ เป็นการนำเอาวิทยาการเชิดหุ่น กับวิทยาการของเซลล์ฮาชิรามะ ซึ่งมีอยู่เดิมแล้ว มาประยุกต์ใช้กับเส้นประสาทเทียม ทำให้ใช้วิชานินจา หรือท่าทางต่างๆได้ ไม่ต่างอะไรกับร่างกายของตนเอง วิทยาการที่ใช้รักษานินจา ผู้สูญเสียร่างกายส่วนหนึ่งในการต่อสู้ เป็นสิ่งที่ต้องการของทุกหมู่บ้าน ซึ่งหลังจากที่มหาสงครามโลกนินจาสิ้นสุดลง ก็ได้ถูกนำมาใช้กับประชาชนทั่วไปที่ได้รับบาดเจ็บด้วย สาม ประเภทขยายผล เป็นอุปกรณ์เพื่อใช้ขยายผล ให้แก่จักระหรือวิชาของผู้ใช้งาน อย่างพวกถุงมือสำหรับเกาะติดผนัง ก็จัดอยู่ในประเภทนี้ แม้ต้องใช้วิชาในการเดินเครื่องก็ตาม แต่ทว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นจัดเป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ ส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยโดนผลกระทบจากวิชานินจาที่ใช้ดูดหรือหักล้างวิชานินจา สี่ ประเภทวิทยาการล้ำสมัย เป็นการนำเอาอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่เดิมแล้ว มาพัฒนาโดยระบบวิทยาการวิทยาศาสตร์ใหม่ล่าสุด อย่างเช่นอาวุธที่ถูกผลิตขึ้นด้วยเซรามิกเนื้อแข็ง ซึ่งไม่ใช่โลหะ ลวดที่มีความแข็งแรงด้วยความบางระดับนาโนเมตร เครื่องสื่อสารขนาดเล็ก อาวุธโดรนที่ควบคุมระยะไกลได้ หรือจะเป็นที่ใช้งานกันอย่างกว้างขวาง ได้แก่ รถไฟ หรือคอมพิวเตอร์ ด้วยเหตุนี้เอง นินจาที่ใช้งานอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ไฮเทคเฉพาะด้านเป็น จึงเริ่มมีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ แม้นินจาบางคนจะไม่เก่งทั้งวิชานินจา กระบวนท่า หรือคาถาลวงตา แต่พอเป็นเรื่องของวิทยาการวิทยาศาสตร์แล้ว พวกเขาก็จัดได้ว่าเป็นนินจาชั้นหนึ่ง อย่างเช่นคามินาริมอนเดงกิ ที่อยู่รุ่นเดียวกับโบรูโตะ และบุคคลที่มีทักษะในด้านนี้จะเป็นตัวตนที่ขาดเสียไม่ได้ในหน่วยย่อย ไม่ต่างอะไรกับนินจาแพทย์ หรือนินจาสายตรวจจับแล้วในปัจจุบัน หากสงสัยหรือมีความสนใจในเรื่องใด สามารถพิมพ์ลงในคอมเมนต์ หากสามารถหาข้อมูลในการทำคลิปวิดีโอให้ได้ ก็จะนำมาทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ